สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันกีฬาสีนะคะของโรงเรียนหนองวัวซอพิษของเรานะคะ ซึ่งปีนี้ก็จัดตรงกับวันที่ 27 28 29 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยก็จะเป็นรอบคัดเลือกกีฬานะคะ ประเภทต่างๆนะคะ วันนี้สี KruFai สีเหลืองก็มีแข่งหลายกีฬาหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เราจะไปตามเชียร์กีฬากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว KruFai จะพาทุกคนนะคะ ไปดูสแตนเชียร์ของเด็กๆแต่ละสีกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องมีแบบผ้ามีอะไรมาเพิ่มอีกนะคะ สวยมาก My Little Pony สีฟ้ามาในธีมที่คำพรเมฆลานะคะ อันนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วนะคะกำลัง ทำต่อนะ
กะเอาเลยครับ เจ็ดลูก โอ้ยอย่าเป้า
จะไป รถแม่เอาไว้นี่เด้อ
จะเอากูเลยก่อนดีว่า
อันยังของกูเลย
ผู้ไว้สุดท้าย ผู้ไว้สุดท้าย
คือส่งไก่แท้
พ่อของผู้ไว้สุดท้าย
เออ กูเลยคนโดนแน่
สุดแล้ว
น้องไม้ เดียวว่ะยืนว่ะไม่ไหว น้องไข่ต๊อกยันเอาไข่ต๊อกไข่ต๊อกไข่ต๊อก ไข่ต๊อกไข่ต๊อก ได้แค่ไหมก็ได้นี่ละอีอ๋อยนี่ละตัวปั๊บ
พูดสู้ลูกของแม่
โอ้ยถ้าปีมันคนหลายๆพี่
พาดึกไหม
อันนี้อย่างอันนี้อย่างวะ บอนี่
แจ็คกี้
ออกแรงมากเลยเห็นปะ ปิวเลย
เน้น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 
บอกคุณก็อยู่ไหนมัวขอเน้นๆขอเน้น
กันเด้อกันเด้อนั่นเอานั่งไกลต่อ วีก็มีตกเก่งๆใช่ไหม
ๆว่าเก่งๆเนี้ยเนี่ยเก่งๆมาเนี่ย
ตอนนี้คู่เก่งแล้วทุกอย่าง
ไม่ได้
เอานี้ก้อนเอานี้ก้อนเอานี้ก้อนอันนี้ก้อนมาเอานี้ก้อนเอานี้ก้อน
ขอเน้นๆตรงนี้สิ
เอานี้เอานี้ก้อนเอานี้ก้อน
เน้นๆนี่เน้นๆว่าหล่อนกูจะยุ่นใส่ ว้าวเอาพูดแล้ว
ข้ามตามสั่ง
รุนแรงรุนแรง
แล้วบอกจะคนมันเนี่ย เป็นหอบไปหรอมันติด
นั่นไงมันถือบาดเยอะเลย
มีหมกหมูบ่
ไก่ตัก
กูสินั่งถ่ายของสินะที่มาไปตรงนี้ โอ้ คนเจ็บ
ใกล้โพดเพราะว่าใกล้โพดรู้ยัง
เอ้ยกันต่อให้พูดเนี่ย ว้ายต่อให้พูดเนี่ยจักหน่อยนึง ไอ้ยะ
เน้นใจป่ะครับผู้ครับ
อย่าเน้นหน้ากันพอ
วิดีใจยังไม่ถึงหนึ่งเลยอ่ะ ได้ยินเสียงว่าลูก
ดีใจยังกว่าได้เก็บ
ดีใจกว่าได้
บอลนั่นเองเลย มาว่าจะเล่นอยู่ เคยสิมาเล่นแท้ค่ะ ฝนฝนพ่อแม่พ่อแม่ ฝนพ่อแม่ มาค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วทีเดียว
พี่เดี๋ยวหน้าไม่น้ำเนยเด้อ
ออกแบบกระติ้งน้ำแม่สูเส้นน้ำแข็งมันจะ
เอา
ผู้ขาเมื่อยไป
เอา
สามแล้วเด้อสามแล้วเด้อ
สัว
สี่แล้วสี่แล้ว
วีกูอะไรที่ไรครับไม่ไหว กูครับ
ห้า
อย่าเล็บแม่
เดี๋ยวแล้วใช่ไหม เย้ เราก็เป็นแม่เรียนไปแต่ว่าปนี้ ผู้ขาเชือกรองเท้าครูหลุดค่ะ
เหนื่อยมาก
ผู้ขาเชือกรองเท้า
เหนื่อยมากครูเชือกรองเท้าก่อนนะคะ นักเรียนออมมือให้นะคะ เรื่องสวนอะไรออมมือให้เรียนไม่ออมมือให้นี่เราสลบคาสนามเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อนะคะ
จะเอากวางมาครับ
เออแบบมันๆสักนิดนึง
เดี๋ยวเขา
สักประมาณ10ประมาณ20 วิ
เดี๋ยวครับ เห็นบอกเขาเสียสมาธิไหม
เลื่อนไปสักหน่อยเหรอลูก มั่นใจมากนะคะดรัมเมเยอร์สีแดงนะคะ สวยสดงดงามนะคะ
เข้ามาถึงแล้วนะครับ ไม่อยู่เฉยๆนะครับ เราจะไม่หยุดนะครับ สีแดงสีชมพูครับ เราต้องซอยเท้าอยู่กับที่นะครับ ครับ ฟังเรียนแจ้งนะครับ เราตั้งขบวนที่โรงเรียนบ้านหนนหวาย6:30นะครับ6 โมงตอนเช้า แล้วเราจะเจอกับน้องๆเราด้วยที่เป็นฝ่ายประถมศึกษา ทีนี้ เราขอเป็นคนปิดขบวน เข้าเขตแล้วนะครับ เข้าเขตตรงบริเวณประมาณสีฟ้านี่ครับ ตัวทีสีชมพูเนี่ยนะครับ ทิ้งป้ายมาเลยครับโอเคครับ คนถือป้ายปีนี้ครับสั่งตรงจากเกาหลีนะครับ คนถือธงชาติครับ ส่งมาจากลาสเวกัส ส่วนธงโรงเรียนนะครับมาจากทิเบต สีแดงน่าจะมาจากเขมร ครับสวยงามครับสีแดงสวยงาม
นั่น
สะบัดหน้ามาทางนี้ สะบัดหน้ามาแสนเหลือง แขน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 น้ำดีๆลำตัวยืดตรงครับสง่าผ่าเผยนะครับ ครับหันหน้ามาครับแขนครับแขนครับแขนครับ เข้าเขตและแขนนี่ แนบครับข้างตัวครับสะบัดหน้ามาทางนี้